บทที่ 779 ความเป็นเลิศของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ เซียวเหอเงียบไปครู่หนึ่งและในที่สุดก็ส่ายหัว ถ้าเป็นฉันและกลุ่มได้รับบาดเจ็บสาหัส คงจะสำคัญกว่าที่จะสนับสนุนภายในมากกว่าภายนอก บางทีอย่างที่คริสตัลพูดปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ในปัจจุบันจักรพรรดิไม่ใช่สิ่งที่เคยเป็นของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์แห่งยุคนั้น ดังนั้นไม่ใช่ว่าถังซานทำผิดพลาดในการตัดสิน แต่เราไม่รู้เกี่ยวกับจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ในปัจจุบันเพียงพอหรือไม่ เหมยกงจือนึกถึงพลังงานจุดด่างในพิธีล้างบาปของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ หากเป็นการปราบปรามดาบเทพอสูรและการเปลี่ยนแปลงของเคลื่อนย้ายดวงดาวฉันไม่สามารถหาสายฟ้าที่ปลุกระดมของถังซานได้เลย และการเปลี่ยนแปลงของบุคคลนั้นน่าจะท่วมท้นไปแล้ว บ้านบรรพบุรุษในกองพลในช่วงเวลาที่คุณจัดการเมืองเคอรี่คุณควรจะได้เห็นมันใช่ไหมในยุคที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของบรรพบุรุษแม้ว่าจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์จะเป็นผู้ควบคุมฝ่ามือของศาลบรรพบุรุษด้วย แต่อย่างที่สุดมันคือแนวทางการพัฒนาของเผ่าพันธุ์อื่น มันจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับชะตากรรมของทั้งโลกได้อย่างไร กลัวว่าเผ่าอสูรนกยูงของเราจะไม่สามารถให้กำเนิดจักรพรรดิได้ในอนาคตมันยังเกี่ยวข้องกับเขาและแม้กระทั่งพรสวรรค์ของพี่น้องของคุณ มันไม่ดีเท่ากับคุณเพราะเขาเข้ามาแทรกแซง มิฉะนั้นมันเป็นเพียงเลือดเพียงเล็กน้อยที่ยืมฉัน คุณไม่สามารถบรรลุความสามารถของคุณ หรืออย่างน้อยฉันคิดว่าสิ่งที่คุณได้รับมาจากแม่ของคุณ เขาเป็นคนที่เข้าแทรกแซงไม่เช่นนั้นจะเป็นไปไม่ได้ที่จะบรรลุความสามารถของคุณด้วยสายเลือดเพียงเล็กน้อยที่ให้ฉันยืมหรืออย่างน้อยฉันคิดว่าคุณจะได้รับพรสวรรค์เพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยที่เป็นของแม่ของคุณ ว่ากันว่าเป็นเสือขาวรุ่นที่สองและเป็นเวลาหลายพันปีแล้วตั้งแต่ยุคของเธอและจักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่และสายเลือดก็ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ก็ไม่อาจรักษาไว้ได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้เซียวเหอก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อมองดูมนุษย์ผู้สูงศักดิ์ที่อยู่เบื้องหลังเหมยกงจือ ดูเหมือนเป็นคำธรรมดาที่จินตนาการดังกล่าวจะออกมาจากปากของเขา ตอนนี้คุณสองคนคนไหนที่แข็งแกร่งกว่ากัน เซียวเหอถามเหมยกงจือ เหมยกงจือก็กลับมารู้สึกตัวอีกครั้งจากความทรงจำของบ้านบรรพบุรุษของเขาและเหลือบมองไปที่พ่อของเขาที่กำลังนั่งอยู่ในขณะนี้ พรุ่งนี้เขาจะสู้กันทันทีที่พูดคำเหล่านี้เซียวเหอก็จ้องมองไปที่ถังซานยิ่งน่าเหลือเชื่อ วันถัดไป สวมหมวกไม้ไผ่ถังซานเดินออกจากร้านเล็งปิ้งเขาโยนส่วนผสมธรรมดาที่หาที่เปรียบไม่ได้ทั้งถุงใหญ่และเล็กลงในพื้นที่จัดเก็บของเขา หากพวกเขาอยู่ในเมืองที่ค่อนข้างเล็ก พวกเขาสามารถเห็นได้เกือบทุกที่ แต่นี่คือที่ที่ลานบรรพบุรุษคือสถานที่ที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในทวีปนางฟ้า สิ่งทั่วไปเหล่านี้หายากสัตว์ประหลาดและวิญญาณเหล่านั้นหวังว่าอาหารทุกมื้อของพวกเขาจะอุดมไปด้วยพลังงานทางจิตวิญญาณของสวรรค์และโลก เมื่อถังซานแจ้งร้านหลิงซีว่าพวกเขาต้องการส่วนผสมพื้นฐานที่สุดเหล่านี้ซูจือลานก็ตกตะลึงผู้เชี่ยวชาญด้านการทำจานอาเรนั้นไม่ธรรมดาจริงๆหลังจากยืนยันตัวตนของมนุษย์กับราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่เมื่อวานนี้ เซียวเหอก็ไปนั่งสมาธิอีกครั้ง อันที่จริงตามความคิดของเขาเขาอยากจะบินกลับไปที่เมืองเคอรี่เพื่อพบเจ้าหญิงก่อนหน้านี้ แต่ถังซานเตือนเสี่ยวเหอว่าหากเขาไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เสือขาวเป็นการหลอมรวมจิตสำนึกและร่างกายเบื้องต้นในห้องศึกษาที่เต็มไปด้วยพลังจิตให้สมบูรณ์ ตามระดับของพลังวิญญาณในวังนกยูง IQ ของเขาอาจลดลง เซียวเหอนั่งลงทันทีหลังจากได้ยินคำพูดของถังซาน ตอนนี้ความแข็งแกร่งของเขาได้หายไปและจำเป็นต้องสร้างใหม่ ยิ่งกว่านั้นราชาปีศาจนกยูงนั้นเป็นอิสระและง่ายโดยธรรมชาติ แต่นี่ที่เขาเป็นหนี้เหมยกงจือตลอดหลายปีที่ผ่านมาและการกลับมาพบกับคนที่เขารักหลังจากการฟื้นคืนชีพของถังซานการแบ่งปันและความรักนี้จะถูกชั่งน้ำหนักลงเสมอ ในใจของเขาเหมือนกับที่ถังซานกล่าวไว้ ต่อจากนี้ไปจะมีรถถังแห่งความคิดอีกแห่งในค่ายมนุษย์คือเสี่ยวเหอ เหมยกงจือเฝ้าดูถังซานตั้งค่าที่ใส่หม้อในห้องของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาว ตราสัญลักษณ์สีแดงทองที่ปลายสุดของสายเลือดส่องแสง และกลุ่มของเปลวไฟสีแดงทองกวาดไปทั่วส่วนผสมที่เขานำกลับมา อาหารในหม้อย่าง กลิ่นหอมที่เหมยกงจือไม่เคยได้กระจายออกไปถังซานยิ้มและย้ายพื้นที่ทั้งหมดบนโต๊ะสักหลาดสีดำของจักรพรรดิพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ออกไป วางแผ่นเงินทั้งหมดที่มีหญ้าสีฟ้าอ่อนจารึกไว้ เป็นระเบียบเรียบร้อย ลอง มีทั้งหมด 18 จานถ้าคุณไม่ได้เห็นด้วยตาของคุณเองคงเป็นเรื่องยากสำหรับเหมยกงจือที่จะจินตนาการว่ามีคนในโลกนี้สามารถทำอาหารอร่อยได้ในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้ สาวๆมักจะต่อต้านการล่อลวงของอาหารอร่อยๆไม่ได้แม้แต่เหมยกงจือที่ไปถึงฐานการบ่มเพาะของราชาปีศาจก็เป็นแบบนี้ นำถุงที่ถังซานมอบให้เหมยกงจือหยิบไก่ย่างอร่อยชิ้นหนึ่ง ไขมันบนหนังไก่ย่างจนเนื้อไก่นุ่มจนหมด เหลือเพียงเชือกด้านนอกที่กรอบและหวานเล็กน้อยแล้วจิบลงไป เหมยกงจือรู้สึกสดชื่นด้วยความพึงพอใจ จากนั้นถังซานก็ยัดฟางอีกอันเข้าไปในปากของเธอ น้ำเขียวหอมออกเปรี้ยวหน่อยแต่หวานในปากซึ่งแก้ปัญหาไขมันไก่ได้ในทันที บทที่ 780 นี่อะไรทำไมฉันไม่เคยดื่มเลยเหมยกงจือรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย และอดไม่ได้ที่จะหยิบเครื่องดื่มจากมือของถังซานและศึกษาอย่างละเอียด มันก็แค่น้ำผลไม้ผสมกับผลไม้ป่าธรรมดา หลังจากใช้เทคนิคบางอย่างแล้วมันก็จะเปรี้ยวเป็นหลักแต่รสที่ค้างอยู่ในคอจะแรงมาก ถังซานยิ้มแล้วหั่นเนื้อชิ้นหนึ่งยัดบางๆเข้าไปในปากของเหมยกงจือ คราวนี้เป็นรสกระตุกเบาๆเพราะชิ้นเนื้อมีความชื้นน้อยมาก เหมยกงจื่อจึงเคี้ยวไม่กี่ครั้ง จึงเป็นกลิ่นเนื้อที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน ผสมกับน้ำลายและน้ำผลไม้ที่คั้นออกมาแล้วทำให้กรดเป็นกลางและทำให้รสชาติสดชื่น ถังซานมองดูความตลกขบขันและการไตร่ตรองของเหมยกงจื่อและค่อยๆชี้ให้เห็นอย่างช้าๆว่าอาหารทั้งหมดที่เขาเตรียมได้ถูกส่งเข้าไปในท้องของนางแล้ว หลังจากดื่มน้ำผลไม้แก้วสุดท้าย คุณชายเมยอก็เปิดปากของเธอราวกับว่าเธอไม่มี จนกระทั่งถังซานไม่มีอาหารเข้าปากเธออีกต่อไป เขามองเขาด้วยความรำคาญเล็กน้อยหรือไม่ คุณเสร็จแล้ว ถังซานแสดงอาการหมดหนทางแต่ทั้งหมดนี้อยู่ในความคาดหมายของเขา เยอะจังฉันอยู่คนเดียว เหมยกงจื่อก็นึกขึ้นได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ และเขามักจะกินเนื้อหรือผลไม้ฝ่ายวิญญาณเล็กน้อยเมื่อกิน คุณมักจะกินเนื้อของสัตว์ประหลาดหรือสิ่งฝ่ายวิญญาณที่เรียกว่าขุมทรัพย์สวรรค์และโลก ตามธรรมชาติแล้วเกลือเล็กน้อยวันนี้ฉันเตรียมส่วนผสมที่พบบ่อยที่สุดสำหรับคุณและพลังงานวิญญาณไม่เพียงพอดังนั้น กินไม่ดีรู้สึกอิ่มแต่คุณค่าทางโภชนาการไม่ต่ำกว่าที่กินปกติ ถังซานพูดด้วยรอยยิ้ม ถังซานคุณทำอะไรได้บ้างไม่เพียงแต่คุณสามารถคำนวณจักรพรรดิอสูรได้ทั้งหมด แต่คุณยังสามารถสร้างสิ่งดีสิ่งดีมากมายเพียงปลายนิ้วสัมผัสคุณสามารถไปที่ห้องโถงและไปที่ห้องครัวได้ เหมยกงจื่อมองถังซานด้วยความชื่นชมมากขึ้น เมื่อนึกถึงสิ่งที่เขาพูดมาที่นี่เพื่อค้นหาตัวเองสามและอยู่กับเธอตลอดไปเป็นนิจชั่วขณะหนึ่งเธอรู้สึกว่าเธอไม่รู้ว่าทำไม การกระทำที่ยิ่งใหญ่เช่นไรเธอได้ทำเพื่อพบเขาและช่วยเธอจักรวาล เมื่อเห็นว่าเหมยกงจื่อมีความสุขและพอใจถังซาน บอกกับเธอขณะล้างจานว่าสิ่งเหล่านี้มาจากอดีตเพื่อนที่ดีของพวกเขา ซึ่งเป็นเทพเจ้าที่มีแหล่งกำเนิดเป็นน้ำแข็งและไฟ การคั่วแบบเร็วแบบนี้มีความต้องการความร้อนสูงมาก ผมใช้ความพยายามอย่างมากในการเรียนรู้มันตั้งแต่เริ่มต้น เขาเชื่อเสมอว่าการใช้ส่วนผสมที่ใช้กันทั่วไปในการปรุงอาหารที่อร่อยที่สุดคือสิ่งที่เชฟตัวจริงควรมี น่าเสียดายที่ร้านหลิงซีใช้เวลาในการรวบรวมส่วนผสมเหล่านี้นานเกินไป มิฉะนั้นฉันสามารถลองวิธีการทำอาหารอื่นให้คุณโดยใช้วิธีการปรุงอาหารที่อุณหภูมิต่ำจนเต็มซึ่งใช้เวลานานมาก แต่ผลลัพธ์สุดท้ายซับซ้อนกว่านี้เครื่องปรุงรสโดยรวมอร่อยกว่าเยอะเลย ขณะฟังถังซานเล่าเกี่ยวกับการกระทำของเชฟปีศาจน้ำแข็งและไฟ เหมยกงจือได้ฟื้นฟูสิ่งของบนโต๊ะของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์อย่างสมบูรณ์ ทั้งหมดนี้เป็นสื่อเกี่ยวกับราชสำนักที่ต้องมีในช่วงเวลานี้ เห็นได้ชัดว่าการศึกษาประวัติศาสตร์น่าสนใจสำหรับเหมยกงจือมากกว่าการฟังเรื่องราวของถังซานและสิ่งที่ต้องทำ หลังจากเก็บกวาดเรียบร้อยถังซานได้ไปกับเหมยกงจื่อเพื่อดูที่มาขององค์การดำรงอยู่ของศาลบรรพบุรุษชั่วขณะหนึ่ง ในบรรดาพวกเขาหัวข้อเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดของศาลบรรพบุรุษทำให้ถังซานรู้สึกน่าสนใจเล็กน้อยแอลมันยังเป็นเหตุผลว่าทำไมมอนสเตอร์ทั้งสองและมอนสเตอร์จึงสามารถทะเลาะกับแฟรี่ได้ตลอดเหตุผลแรกสุดสำหรับยอดเขาที่สูงที่สุดในทวีป ขณะฟังถังซานเล่าเรื่องเหมยกงจือได้ฟื้นฟูสิ่งที่เขียนไว้ในหนังสือของจักรพรรดิเสือขาวอย่างสมบูรณ์ นี่คือเอกสารเกี่ยวกับราชสำนักที่เหมยกงจือมักอ่านในช่วงเวลานี้ เห็นได้ชัดว่าการศึกษาประวัติศาสตร์น่าสนใจสำหรับนายน้อยเมยอ มากกว่าฟังถังซานเล่านิทานและกินสิ่งที่เขาทำ หลังจากทำความสะอาดถังซานได้ติดตามเหมยกงจือเพื่อดูที่มาของศาลบรรพบุรุษอย่างละเอียด ในหมู่พวกเขาส่วนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดของศาลบรรพบุรุษทำให้ถังซานรู้สึกน่าสนใจเล็กน้อยและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมสัตว์ประหลาดและสัตว์ประหลาดสองตัวสามารถยืนอยู่ในแดนสวรรค์ได้เสมอ เหตุผลแรกสุดสำหรับจุดสูงสุด เมื่อหลายพันปีก่อนดาวฟ้าหลันไม่ได้ร่ำรวยเหมือนตอนนี้และพลังงานทางจิตวิญญาณของสวรรค์และโลกไม่ดีเท่าตอนนี้และแม้แต่มนุษย์ก็ไม่เกิดสิ้นหวังโดยทั่วไป จนกระทั่งวันหนึ่งอัจฉริยะได้ปรากฏตัวขึ้นในกลุ่มมอนสเตอร์ที่กลายพันธุ์จากต้นไม้ที่ไม่รู้จักและสร้างสะพานแห่งสวรรค์และโลกแรกที่เกี่ยวข้องกับพรรคพวกเมื่อเขากลายเป็นพระเจ้าทั้งตัวของเขาถูกทาสีทองและเมื่อเขากลายเป็นเทพเจ้า เขาก็มาพร้อมกับพลังนั่นคือในขณะที่เขาเติบโตและกลายเป็นพระเจ้าดาวฟ้าหลันก็มีความเข้าใจบางอย่างเกี่ยวกับโซ่ตรวนของวิญญาณอสูรพูดได้ว่าเขาสร้างมอนสเตอร์วิญญาณขึ้นมาสามารถที่จะเป็นรากฐานของพระเจ้า หลังจากที่วิญญาณนี้กลายเป็นเทพเจ้าเผ่าสัตว์ประหลาดก็ไม่ควรถูกมองข้ามยังเป็นสายเลือดที่กลายพันธุ์และก่อนที่เผ่ามังกรและประเทศชาติขุมพลังระดับเทพก็ถือกำเนิดขึ้น มหาอำนาจทั้งสองนี้เป็นตัวแทนของมหาอำนาจระดับพระเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดทั้งสองด้านของมอนสเตอร์วิญญาณและมอนสเตอร์และพวกเขาก็กลายเป็นผู้นำของทั้งสองเผ่าและต่อมาก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกัน จักรพรรดิซีและจักรพรรดิหอวูผู้ก่อตั้งราชสำนักต่างก็เป็นบรรพบุรุษของวิญญาณและอสุรกายฉันเคยเห็นเสาจักรพรรดิของทั้งสองคนที่ลานบรรพบุรุษและทั้งคู่มีมากกว่า500คนสูงเป็นเมตรเหมยกงจือหวนนึกถึงฉากนั้นเมื่อเข้าสู่สภาศาลบรรพบุรุษครั้งแรก บรรพบุรุษของนางฟ้าในขณะนั้นข้อจำกัดของระดับที่12นั้นไม่ใหญ่นักเป็นที่เข้าใจได้ว่าทั้งสองสามารถปลูกฝังถึงระดับนั้นได้ บทที่781ผู้ก่อตั้งศาลบรรพบุรุษจักรพรรดิทั้งสองแห่งได้ก่อตั้งศาลบรรพบุรุษของพวกเขารวมพลังของเผ่าอสูรและกลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของทวีปนางฟ้าในทำนองเดียวกันทั้งสองต่อสู้เพื่อชีวิตของพวกเขาและในท้ายที่สุดพวกเขาก็ไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างได้ทวีปอสูรก็เปลี่ยนจากสถานการณ์ที่วุ่นวายของผีและสัตว์ประหลาดเป็นการสถาปนาสองอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ค่อนข้างสงบ จักรที่ยิ่งใหญ่ค่อนข้างสงบ พวกคุณเรียนรู้ได้ค่อนข้างเร็ว แล้วคุณละประวัติของสำนักบรรพบุรุษลึกลับพอไหม ไม่รู้เมื่อไรจักรพรรดิอสูรเสือขาวมาศึกษาดูคนสองคนที่กำลังอ่านหนังสือคลาสสิกตามความเร็วการเรียนรู้ปกติ เหมยกงจือยังน่าจะดูแผนผังลานบ้านบรรพบุรุษ ประวัติศาสตร์เป็นจุดจบ มันลึกลับมากทวีปที่ไม่สามารถให้กำเนิดระดับพระเจ้าสามารถปรากฏพรสวรรค์ระดับ 12 และวิญญาณสุนัขได้ แม้ว่าพรสวรรค์สายเลือดของจักรพรรดิที่สองจะแข็งแกร่ง แต่นี่เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้และมันละเมิดอย่างสมบูรณ์กฎการดำเนินงานของดาว ถังซานได้รับคำพูดของจักรพรรดิปีศาจผู้หยิ่งผยองในฐานะราชาแห่งเทพเจ้าเขาได้คาดเดาบางอย่างในใจแล้ว ถึงบอกฉันสิว่าเธอคิดยังไง จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เสือขาวนั่งลงที่ด้านหน้าของถังซาน แทนที่จะอยู่ตรงข้ามเหมยกงจือเขาอยู่ข้างเหมยกงจือ คุณโอ้คุณพูดในสิ่งที่คุณคิดจักรพรรดิแห่งยุโรปผู้ยิ่งใหญ่พยัคฆ์ขาวนั่งที่โต๊ะเทศกาลไม่ได้อยู่ตรงข้าเหมอยอกงจือแต่อยู่หน้าถังซาน กฎการพัฒนาปกติของโลกต้องดำเนินกฎบางอย่างต่อไป เช่นเดียวกับการปรับปรุงฐานการฝึกฝน จากเหนือสู่ระดับเทพจากระดับเทพสู่ราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ จากราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ถึงจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ทั้งหมดต้องสะสมมากพอที่จะก้าวขึ้นสู่สวรรค์อย่างช้าๆการเติบโตของดาวก็เหมือนกัน ในโลกที่ไม่สามารถเกิดในระดับเทพได้ จู่ๆจักรพรรดิอสูรสองคนก็ปรากฏตัวขึ้น การสะสมขององค์การเติบโตขั้นสูงตามแบบแผนไม่สามารถบรรลุสิ่งนี้ได้ แล้วตัวดาวเองจะต้องทำการปรับเปลี่ยน เพื่อรับหรือกลืนกินพลังภายนอกซึ่งเป็นหนึ่งในความหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดขององค์การดำรงอยู่ของศาลบรรพบุรุษ ดวงตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ที่จ้องมองถังซานกลายเป็นแปลกอีกครั้ง ความฉลาดของมนุษย์นี้ได้รับการตรวจสอบนับครั้งไม่ถ้วน แต่หลังจากที่เขาบอกความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของราชสำนักทั้งหมดและแม้แต่ดาวฟ้าหลันเขาก็ยังมีความรู้สึกที่เข้าใจยาก ฉันได้รับมรดกอีกชิ้นหนึ่งจากอาณาจักรเทวะ แน่นอนฉันรู้มากขึ้นเกี่ยวกับดาวขั้นสูง นั่นคือสถานที่เหนือโลกนี้ ถังซานกล่าวด้วยรอยยิ้มถ้าเขาติดตามอาณาจักรตามที่เขาคิดจริงๆเหมือนกันก็อยู่ที่นั่นจะมีแผนการมากขึ้นสำหรับการเพิ่มขึ้นของมนุษยชาติ และสถานการณ์จริงของอสูรอาจซับซ้อนกว่าที่คุณคิด คุณกำลังพูดเรื่องอะไร เหมยกงจือชะงักครู่หนึ่งการกลืนและการยอมรับจากบุคคลภายนอกไม่ได้กล่าวถึงในตำราเรียนของวิทยาลัยเคอรี่หรือหนังสือคลาสสิกของราชวงศ์นกยูง ไม่มีอะไรฉันไม่สามารถบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนที่คุณจะกลายเป็นจักรพรรดิอย่างเป็นทางการ แต่เสี่ยวเหมยเมื่อคุณกลายเป็นจักรพรรดิแห่งนกยูงอย่างแท้จริงในอนาคตชีวิตของคุณจะไม่เป็นเพียงของคุณหรือว่าทุกคน ชีวิตของจักรพรรดิไม่ได้เป็นเพียงของตัวเองเท่านั้น แต่ยังเป็นของราชสำนักซึ่งเป็นเสาของจักรพรรดิและบัลลังก์แห่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์ คุณไม่จำเป็นต้องบอกเธอเรื่องนี้ แม้ว่าเธอจะกลายเป็นจักรพรรดิแต่ชีวิตของเธอก็ไม่ใช่ของบรรพบุรุษ แต่เธอเป็นมนุษย์ ถังซานขัดจังหวะจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาว ในตาสีฟ้าเข้มของเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง 555 ก็จริงหากเป็นอย่างที่เจ้าพูดจริงๆชีวิตเราไม่ควรเป็นของบรรพชน จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวไม่รำคาญ ดูเหมือนนะว่าสำหรับเขาแล้วความลับนี้ก็เป็นของเขาเองไม่ต้องการออก ไปเถอะฉันพร้อมแล้วมาดูกันว่าทำไมคุณซึ่งเป็นมนุษย์ที่เพิ่งเป็นพระเจ้า ถึงกล้าท้าทายฉันเหมือนเมื่อวาน และมรดกของคุณทำให้คุณมั่นใจแค่ไหน จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่โบกมือของเขาและพื้นที่ทั้งหมดในการศึกษาก็มืดลงถังซานจับมือของเหมยกงจื่อโดยไม่รู้ตัวและดวงดาวโดยรอบก็กระพริบ หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีทั้งสามก็ขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกัน ใต้ฝ่าเท้าเป็นเมฆที่บริสุทธิ์เหนือศีรษะแทบจะมองเห็นทะเลดวงดาวในอวกาศ ถังซานและจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่รายล้อมไปด้วยพลังสีทองและสง่างาม ไม่นานอัญมณีพลังงานสีหยกก็ถูกวางลงทะเลของเมฆที่เปล่งแสงพลังงานผันผวนเหมือนรุ่งอรุณของท้องฟ้า ในอวกาศของทะเลแห่งดวงดาวถังซานและจักรพรรดิปีศาจเสือขาวผู้ยิ่งใหญ่ถูกล้อมรอบด้วยพลังงานสีทองและสง่างามและในไม่ช้าอัญมณีพลังงานสีหยกก็ถูกวางไว้บนทะเลเมฆและพลังงานความผันผวนที่เปล่งออกมาเป็นเหมือนรุ่งอรุณของท้องฟ้า นี่ไม่ใช่แค่กองอัญมณีแต่ยังเป็นอาณาจักรของจักรพรรดิพยัคฆ์ทะยานสู่ฟ้าและดินด้วย และอัญมณีพลังงานเหล่านั้นยิ่งเพิ่มพลังลมปราณของทุ่งนี้เท่านั้นผ่านการเพิ่มประสิทธิภาพเท่านั้นเราจึงมั่นใจได้ว่าทุกพลังงานในแดนสวรรค์และดินได้ซึมซาบเข้าสู่โลกล้วนถูกแยกออกจากโลกภายนอกและไม่ได้ส่งมาจากคนในราชสำนัก สนามนี้ใช้เพียงความโดดเดี่ยวเหนือท้องฟ้าคุณไม่สามารถใช้พลังของมหาสมุทรได้ สิ่งที่ฉันต้องการสัมผัสคือซุปเปอร์และเลือดที่เป็นของคุณ เข้าใจไหมฝั่งตรงข้ามของถังซานการก่อตัวเป็นสองเท่าชัดเจนและอากาศสีขาวจางๆค่อยๆเลือกอย่างช้าๆและเปลี่ยนดวงตาของเขาให้กลายเป็นความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ ถังซานปล่อยมือของเหมยกงจื่อโค้งคำนับจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวเล็กน้อย และทันใดนั้นก็ปล่อยวงล้อแสงสีทองขนาดใหญ่จากด้านหลังศีรษะของเขา ยื่นมือขวาไปทางจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว ได้โปรด